สิ่งมีชีวิตกินอาหารไม่ได้ค่ะ
เก่งมาก เคลื่อนที่ได้ไหมคะเคลื่อนที่ได้ไหมคะลูกสิ่งไม่มีชีวิต
กินอาหารไม่ได้
เคลื่อนที่ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
นะคะ ว้า มีลูกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มีลูกก็ไม่ได้เก่งมากเลยไหนใครจำสิ่งไม่มีชีวิตได้ยกมือให้ดูหน่อยเร็ว
ได้ค่ะ
ไหนใครจำได้ไหนใครจำได้ เดี๋ยวครูขอดูนั่นเด็กๆคนเก่งหน่อยเลยโอ้โหเต็มเลยนะคะเก่งมาก เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะ
ไม่ใช่เพื่อนเก่งอ่ะ
เด็ก ดูภาพนะคะโอ้โห
ดูภาพดูภาพ
เด็กๆหลายคนเลยแล้วก็มีสัตว์มากมายเลยเอ๊ะมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเด็กๆลองตอบคุณครูสิคะว่า สิ่งมีชีวิตในภาพนี้นะสิ่งมีชีวิตในภาพนี้นะคะมีอะไรบ้าง สิ่งมีชีวิตในภาพนี้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ย ผีอะไรนะ สักครู่นะคะผีอะไรคะตรงนี้มีสีสันสวยงามเลย ผีเสื้อเก่งมากเอ๊ะ ผีเสื้อภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะใครทราบบ้าง บัตอะไรนะ
ต้องจะได้
Butterfly เก่งมากแล้ว
ต้องไป
ภาษาอังกฤษล่ะคะนกภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรลูก เบอร์อะไรนะ
Bird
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 นะ
Bird นก Bird
นะ
นก
อะไรคะลูกนะคะ
บอกที่ลูก
ตัวนก
Bird
สุนัขภาษาอังกฤษอะไรคะ
ตัวหนู
The
ค่ะ
อะไรคะลูก dog แล้วเป็ดล่ะคะเป็ด
เขาถาม
เขาเรียกอะไร
ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรใครจะอ่านยากเก่งมากเลย
ตา เหลืออันนี้เลย
Duck
ตา
ดูครูสอนก่อนดูครูสอนก่อน
ตา
ต่อไป
เอา
นะไปนะคะ
ออกเป็ด
สิ่งไม่มีชีวิตนะลูกในภาพนี้ในภาพที่กำลังโชว์ให้เด็กดูตอนนี้นะอะไรบ้างเป็นสิ่งไม่มีชีวิตคะลูก มีอะไรบ้างคะที่ไม่มีชีวิต มีอะไรบ้างนะ คะตรงนี้เลย
มีชีวิต
อะไรไม่มีชีวิตดูสิ
มีอะไรบ้างคะที่ไม่มีชีวิต
เวลามีชีวิต
เรือตรงนี้นะ
นั่นไงก็เห็นเลย
ใน ขอนไม้
ค่ะ
ไม่เห็นเรือบ้าง
ของ
ต้นหินค่ะ
ไหน เรือดู
จะไป
ต่อไป สะพานก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะต่อไป ก้อนหินไหนใครเห็นก้อนหินบ้าง ก้อนหินเต็มเลยนะคะอยู่ข้างล่าง ต่อไป กระเป๋า กระเป๋าที่เด็กๆสะพายอยู่เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ กระเป๋า
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี
เก่งมาก ค่ะ ต่อไปมีอะไรอีกนะเด็กๆลองดูสิคะ ขอนไม้ไหนใครเคยเห็นขอนไม้บ้าง ขอนไม้มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ ไม่มีชีวิตเก่ง
ไออุ่นตั้งใจ
ไม่มีค่ะ
มาก ค่ะ ดวงอาทิตย์เด็กๆดูดวงอาทิตย์ดวงโตมากเลยสีเหลือง ดวงอาทิตย์มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะเพราะว่ามันหายใจได้ไหมคะลูก
ไม่ได้
ไม่ได้กินอาหารได้ไหมคะ
ต่อตั้งใจเรียนรู้
ไม่ได้ มา
ตั้งใจตอบสิคะ
ใครตั้งใจเรียนนะวันนี้นะเดี๋ยวคุณครูเข็มนะจะให้เด็กๆเนี่ยไปพักเร็วๆเลยนะโอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคนี่
ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังคุณครูนะเดี๋ยววันนี้ ปล่อยเด็กๆเร็วๆเลยนะคะโอเคไหม ถ้าใครโอเคไหนลองสัญญาให้คุณครูดูสิคะยกนิ้วก้อยให้ดูหน่อยเร็วยกชูนิ้วก้อยให้ดูหน่อย สัญญาวันนี้เด็กๆจะตั้งใจเรียนนะคะถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนแล้วคุณครูก็จะปล่อยเด็กๆเร็วๆเลยนะคะชูนิ้วก้อยให้ดูหน่อยโอเค นะคะสัญญาแล้วนะ ต่อไป นะคะ เรามาทบทวนประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตกันบ้างนะสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชนะเด็กๆดูเขาเอาต้นไม้นะคะเอามาสร้างเป็นอะไรคะเนี่ย เป็นบ้านนั่นเองนะคะอ๋อเก่งมากเอามาสร้างเป็นบ้านนะคะต่อไป เอาพืชเป็นผักบุ้งเอามาทำเป็นอาหารนั่นเองนะคะไหนใครชอบทานผักบุ้งบ้าง
กินเป็นไหมคะ
ไหนใครชอบทานผักบุ้งบ้าง คุณครูก็ทานเหมือนกันนะคะเด็กๆรู้ไหมว่าผักบุ้งมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าถ้าเราทานผักบุ้ง
ใส่
จะทำให้เราสายตาดีนะคะจะทำให้เราสายตาดีเราตาปิ้งใสเลยเรามองอะไรก็เห็นเราสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลๆได้เลยนะคะมองเห็นได้ชัดเลยนะ นอกจากนี้นะคะสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะยังเอามาทำเป็นอาหารได้ด้วยอย่างเช่นเป็นไก่ทำเป็นไก่ทอดไหนใครชอบทานไก่ทอดบ้าง
เนี่ย
เอาหมูมาทำเป็นหมูทอด ไหนใครชอบทานหมูทอด หมูกระทะ ชาบูหมูกระทะโอเค แล้วก็เอาวัวนะคะมาทำเป็นสเต็กเนื้อวัวก็ได้นะคะต่อไป ประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเรามาดูประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิต มีอะไรบ้างภาพแรกฟุตบอลอ๋อ ในบ้านใครมีฟุตบอลบ้างในใครชอบเตะฟุตบอล หลายคนเลยนะคะชอบเตะฟุตบอลนะคะฟุตบอลเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะ แล้วเราสามารถเอาลูกฟุตบอลไปทำอะไรได้คะเนี่ย เอาไปทำอะไรได้คะ เอาไปเตะนั่นเองเอาไปเตะเล่นฟุตบอลนั่นเองนะคะต่อไป ภาพตรงกลางคืออะไรนะมีตั้งสี่หัวเนี่ย
รถ
รถ
ยนต์นั่นเองนะคะ เราเอารถยนต์ไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ขับนั่นเองนะไปเที่ยวไปซื้อของก็ได้เอาไว้ขนของก็ได้นั่นเองนะคะ
อะไร
ต่อไปภาพตรงนี้โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรศัพท์ไหนเด็กๆคนไหนตอนนี้กำลังใช้โทรศัพท์เรียนออนไลน์บ้าง
ยกมือคนเดียว
ให้ดูหน่อยเร็วโอ้โห หลายคนเลยหลายคนเลยนะคะโทรศัพท์เอาไว้ใช้อะไรได้บ้างนะ เอาไว้โทรคุยก็ได้นะคะเอาไว้ดูหนังฟังเพลง
ไว้ดูตูน
เอาไปดูตูน
ดูการ์ตูนก็ได้นั่นเองนะคะหรือเอาไว้เรียนออนไลน์ก็ได้เหมือนที่เด็กๆเรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้ใช่ไหมใช่ไหมคะ อันนี้เป็นประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบ้านของเขานั่นเองเนาะ ที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตก็จะมีทั้งอยู่บนบกนะคะอยู่บนพื้นดินเลยแล้วก็อยู่ในน้ำนะเด็กๆดูในภาพแรกนะคะภาพบนบกนะ มีสัตว์อะไรบ้างที่อาศัยอยู่บนบกนะคะก็จะมี ร้องแป้นแป้นแป้นคืออะไรคะลูก
ช้าง ไม่ช้า
ช้าง
ตอบสิ
ช้าง
เก่งมาก
กว้าง
กวาง
มีกวาง
กา
นะ กระต่าย
วัวหมีหมา
แล้วก็ อะไรนะที่
นก
บนท้องฟ้าแบบนี้กางปีกได้
พูดดี
คืออะไรนะ
พูดดี
นกแล้วก็ยังมีตัวลายสีส้มลายสีน้ำตาลที่ร้องว้า แบบนี้คืออะไรคะลูก กินเนื้อเป็นอาหารคือเสือเก่งมากค่ะเด็กๆดูสิคะ
ตอบดีๆ
ในใต้
อะไรอย่างนี้ด้วย
มีอะไร
นะ
ไปเลื้อยมาทำท่า
งู
อะไรคะ
งู
งูงูภาษาอังกฤษอะไรนะ
เองนะ
ไหนงูไหนงู
อันนี้เป็นสัตว์
นี่เหรอ
ในบนบกนั่นเองค่ะต่อไป
เออ
ที่อาศัยอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำนะ
อาศัยอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำมี
ใส่เลยนะ
มีปลา
สัตว์อะไรบ้างที่อาศัยอยู่ในน้ำ
ปลา
อะไรคะ คือกบ เก่งมากเอ๊ะนอกจากเต่าปลาแล้วก็กบเนี่ยยังมีอะไรอาศัยอยู่ในน้ำอีกคะลูก ยังมีอะไรอาศัยอยู่ในน้ำอีกนะ
บัวมันถึงไหมนะ
บัว
อะไรนะคะ
บัว
บัวใช่ไหมนะ
อยู่ในน้ำนะลูกอยู่ในน้ำนะคะสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะ
บัวตายแล้ว
มีกุ้งไหนใครชอบกินกุ้ง
โอ้
มีอะไรอีกนะปลาหมึกโอ้ไหนใคร
ปลาหมึ
ปลาหมึก
ก
แล้วก็มีหอย
ปลาหมู
นะคะมีหอยด้วยนะ มีอะไรอีกนะคะที่อยู่ในน้ำ
แม่น้ำยังไง
เยอะแยะมากมายเลยนะคะมีปลาฉลามมีปลาวาฬปลาโลมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็น เด็กๆลองมาทายกันสิคะว่า
เนี่ย
สัตว์
ปลาหมึก
ภาพตอนนี้
โอ้ยน่ากลัว
เนี่ย
มีสิงโต
อะไรบ้างที่อาศัยอยู่บนบกและใน
มีปลาหมึกด้วย
น้ำดูภาพแรกนะคะมันคือกุ้ง
โล
กุ้ง
ไก่
กุ้งนี่อะไรเนี่ย
บกหรืออยู่ในน้ำคะ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
อาศัยอยู่ในน้ำต่อไป
น่ากลัวมาก นี่อะไรอ่ะ
สิงโต
นี่อะไร
โอ้โหเด็กๆดูฟันมันสิคะใหญ่มากเลยฟันซี่ใหญ่มากเลยนะกำลังกระโดด นะคะกระโดดคุบ กระโดดจับเหยื่อนั่นเองนะ สิงโตตัวนี้นะคะอาศัยอยู่บนบกหรือในน้ำ อยู่บนบกหรือในน้ำคะลูก อยู่บนบกเองบกหรือบนพื้นดินนั่นเอง
นี่ไงเต่าเต่าอยู่นี่
ต่อไป ปลาหมึกเด็กๆลองดูปลาหมึกคะ
ปลาหมึ
ปลาหมึกอยู่ในน้ำ
หนวดมันเยอะมากเลย
กในน้ำ
หนวดมันเยอะมากเลยเด็ก
แต่แบบ
ปลาหมึกเนี่ย
มันอยู่ในไหนอ่ะ
อยู่บนบกหรือในน้ำคะปลาหมึก
อยู่ในน้ำ น้
ต่อไป
อะไรน้ำ
เอกอีเอกเอกหรือไก่กระตากกระตากกระตากเอ๊ะไก่เนี่ย อาศัยอยู่บนบกหรือ
บนบก
ในน้ำ
บนบก
บนบก
อยู่บนบก เอ๊ะไก่กินอะไรเป็นอาหารนะ
ข้าว
กินข้าวค่ะ
กินข้าวเอ๊ะไก่เนี่ยเสียงของไก่ไก่ร้องยังไงคะลูกไก่ร้องยังไงคะ
กินข้าวเปลือกค่ะ
ไก่ร้อง
ไก่ร้องยังไงนะ
ร้อง
เอกอี ดีเก่งมากค่ะละเอกอีเอกเอกเยี่ยมมากเลยเด็กๆดูภาพนี้นะคะมันคือสาหร่ายนะภาพตรงนี้นะมันคือสาหร่ายนะคะสาหร่ายเนี่ยอาศัยอยู่ในน้ำนั่นเอง สาหร่ายอาศัยอยู่ในน้ำนะคะที่มันก็คืออยู่ในน้ำนั่นเองนะคะต่อไปต้นอะไรคะ ต้นไม้ต้นใหญ่ไหมคะลูก ต้นใหญ่ไหมคะ ต้นใหญ่มากเลย เอ๊ะต้นไม้เนี่ยอยู่บกหรืออยู่ในน้ำคะต้นเนี้ย
ต้นไม้อยู่บนบก
นะคะอยู่ใน
อ่า
ไม้ใหญ่
น้ำของสิ่งไม่มีชีวิตนะที่อยู่ของสิ่งไม่มีชีวิตนะ สิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยจะไม่มีที่อยู่นะคะ
ใหญ่
สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่มีที่อยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งของนะคะมันอยู่ได้ทุกที่เลยเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีที่อยู่นั่นเองนะคะ ต่อไป วันนี้คุณครูมีเกมนะมาให้เด็กๆดู
เกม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 เร็ว
ตอบคำถามเดี๋ยวเรามาดูกัน
มาดู
สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะครับแล้วก็ช่อง
ว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยอาศัยอยู่ที่ใดและบ้านของเขา
เกมคิสนะครับวันนี้เรา
อยู่
จะมาเล่นเกม
ตอบคำถาม
ทายสัตว์จากที่อยู่
สัตว์ใจ
ฟัง
และ
เชี่ย
สัตว์
บ้าน
ได้ป่า
ที่อยู่
เด็กๆดูภาพนะคะข้อที่หนึ่งเด็กๆเห็นไหมคะภาพตรงกลางนะมันเกาะอยู่ตามกิ่งไม้เด็กๆคิดว่าในภาพนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ข้อใดระหว่างผึ้งกับหนอน ต่อไป ข้อที่สอง
ดูที่น่ะตัว
เด็กๆดูนะคะมันเป็น
หอย
ไหม
วงกลมนะ เป็นที่อยู่อาศัยชนิดใดระหว่างข้อหนึ่งปลา
เลื่อย
ตกวะ
สอง
หอย หอย
ที่อยู่ของ
เป็นเปลือกหอยมองผิว หอยตอบ
หอย
เป็นของ
มันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดไหนระหว่างแมงมุมกับตั๊กแตน ต่อไป
ที่อยู่ของแมงมุม
เรามาดูภาพที่สี่กันบ้าง
จ้า
โอ้เป็นภาพใต้ท้องทะเล นะเป็นภาพใต้ท้องทะเลนะมีทั้งสาหร่ายมีปลา
การใช้
มีแมงกระพรุน เด็กๆคิดว่าที่อยู่อาศัยเนี่ย เป็นของสัตว์ชนิดใดระหว่างกอไก่สิงโต ขอไข่นางเงือก
นาง
ใครชอบนางเงือกบ้าง
เด็กแผลเปล่าตรงนี้
ไหนใครชอบนางเงือกบ้างคะ
เงือก
นางเงือก
นางเงือก
ไหนใครอยากนางเงือกบ้าง
ตอบนางเงือก
เรามาดูข้อที่5นะคะ ข้อที่5ต้นไม้นะเป็นภาพต้นไม้นะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดไรระหว่างข้อ1ปลา ข้อ2ลิงต้นไม้เป็นที่อยู่
ลิง ลิง
ลิง ลิงร้องให้ฟังค่ะลูกร้องให้ฟังหน่อยสิคะ
ลิง
อ๋อจิ๊ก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 แบบนี้เลยโอเค ข้อต่อไปข้อที่6เรามาดูข้อที่6กัน ต้นไม้นะมีรูด้วยนะต้นไม้มีรูด้วยนะคะเป็นโพรงไม้นะ ภาพที่อยู่ปรากฏตอนนี้ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดระหว่างข้อ1กระรอกข้อ2เพนกวิน
กระรอก
อยู่อาศัยของ
กระรอก ที่อยู่ของกระรอก
เก่งมาก ข้อที่7แล้วนะ จากภาพเป็นบ้านนะโอ้มีกระดูกอยู่ด้วย เอ๊ะในเด็กบ้านนี้เป็นบ้านของใครคะที่อยู่อาศัยของใครลูก หมาหรือสุนัขนั่นเองเก่งมากต่อไปข้อที่8นะข้อที่8นะคะ อยู่ในน้ำนะ มีดอกบัวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อยู่ในน้ำจืดนั่นเองนะ เป็นสัตว์เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดระหว่างข้อ1กบกับข้อ2
กบลูก
กบชอบกิน
กบ กบกบที่อยู่ของกบ
นั่นเอง ไหนลองร้องเสียงกบให้ฟังหน่อยสิคะกบมันร้องยังไง
อบอบร้องกบร้องไงอบอบ
กบแม่คะ
อบอบอบ
กบอบอบอบนั่นเองนะคะเอา
เออ
ต่อไปข้อที่9น้ำแข็ง นะเป็นน้ำแข็งนะน้ำแข็ง อยู่ที่หนาวมากนะคะหนาวมากเลย เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดระหว่างกอไก่ข้อที่1หมีขั้วโลกหรือข้อที่2แมลงวัน
มีค่ะ
หมีตอบหมี
เป็น สัตว์ของหมี
ตอบ
ข้อสุดท้ายนะคะ มันคือถ้ำนะภาพนี้เป็นถ้ำนะคะภาพตรงกลางเป็นถ้ำ เอ๊ะถ้ำเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดใดระหว่างกุ้งหรือค้างคาว อ่ะตบมือ
ค่ะ
เข้า
เองหน่ อย มือให้ตัวเองหน่อยค้างคาวถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ ที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนะมีทั้งบนบกแล้วก็ใน น้ำนั่นเองนะคะอยู่บนบกกับในน้ำนะ สัตว์ชนิดใดบ้างที่ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตถามเด็กๆนะคะว่า กวางนะที่มีเขานะกวาง อาศัยอยู่บนบกหรือในน้ำคะ กวาง
พูดดัง
โบ
อยู่บนบกเก่งมากถูกต้องต่อไป สิงโต สิงโตอยู่บนบกหรืออยู่ในน้ำ
อยู่บนบกค่ะ
ไป ปลาฉลาม ปลาฉลามนะ ปลาฉลาม อยู่บนบกหรืออยู่ในน้ำคะปลาฉลาม
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำค่ะ
อยู่ในน้ำเก่งมากอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง เอ๊ะอะไรดีนะ กุ้ง กุ้งอาศัยอยู่บนบกหรือในน้ำคะกุ้ง
ในน้ำ
ถามใครไหมลูก
อยู่ในน้ำค่ะ
มีที่อยู่อาศัยไหมคะ สิ่งไม่มีชีวิตนะ ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะเพราะว่ามัน อยู่ทุกที่เลยนะคะ วันนี้นะเราเรียนเรื่องอะไรกันไปนะที่อยู่อะไรนะ
สิ่งมีชีวิต
ที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตและไม่มี
และไม่มีชีวิต
ที่อยู่
นะคะ